ไปเดินไปเดินไปเดินไปจุบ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 โอ้ในคอมเราเปิดไมค์ไม่ได้นะแต่ผม โอ้โห โอ้น้องมีแบบว่าอาจูบจูบด้วยอ่ะโอเค อ้าโอ้ โอ้ โอ้กูตกทีเดียวกูตายเลยนะเนี่ย อุ้ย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 ทำไมขาเป็นอย่างนั้นน่ะ อันนี้ลงได้เลยไม่เจ็บ สวัสดี ครับทุกคน กลับมาบ้านแล้วเว้ยผมหายไป ไปเรียนดีเจมานะครับมากลับมาแล้ววันนี้เหมือนเดิมเว้ยช่วงนี้แม่งผมอินเกม Roblox จัดนะฮะก็วันนั้นไลฟ์สดไปแล้วก็เล่นกับแฟนคลับแบบนี้แหละเดินกันละนาวเลยแล้วผมก็ไปแอบเล่นมากูเดินมาถึงค่ายที่2แล้วเนี่ยกดเริ่มค่ายแรกไม่เป็นอ่ะก็ช่างมันไปต่อวันนี้อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นไอศกิโมเขาฟินแลนด์ลุยคุณต้องการที่จะเดินสำรวจหรือไม่ไปรับรางวัลอีก14ชั่วโมงไป เทสดีมาล่ะโอ้โหเป็นไงแต่งตัวมีมงมีหมวกเป็นไงจมูกโด่งดั้งแหลมฟันสวยนะฮะเทสดี ใส่เสื้อใส่หมวกใส่รองเท้าเปิดหน้าต่างเปิดไปกันดีกว่าเราพวกเราข้างนอกมันหนาวแล้วนะครับเราต้องระวังกันหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเดินบ้างดีกว่าแป๊บนึง ดึงจึงเดินไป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 จุ่ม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  ไอ้เหี้ยไม่ถึงสักทีไปไหนของกูเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยไปทางไหนวะเนี่ยถูกปะเนี่ยดูแมปสิ ตอนนี้แคมป์2นี่ไงสามเหลี่ยมนั้นคือตัวผมวะเดินไปก่อนแล้วกันไหนลองขึ้นข้างบนนี้ไหมขึ้นได้ไหมวะ โอ้นี่ไงเห็นไฟแล้วเห็นไฟแล้วโอ้โหตี 3นะตอนนี้ เฮ้ยเสียงอะไรวะลูกไฟปะเนี่ยมีปะเนี่ยบ้านผมยิ่งบึ้มบั่มกันอยู่นะทุกคนเฮ้ย เฮ้ยพระอาทิตย์ขึ้น น้ำตกทาน้ำแข็งเอาแมปออกก่อนมา โอเค ฮึบ <laughs> โอ้โห เฮียยังสูงได้ปะเนี่ย เฮ้ย สวัสดีครับโอ้ในคอมเราเปิดไมค์ไม่ได้นะแต่ผม ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเดินตั้งนานมัวแต่พูดเอาไหมโอ้ผมเดินตั้งนานอ่ะโอ้โหใจร้ายเกินนี่ไงไปทางนี้เห็นเสาไฟแล้วตอนนั้นเราเดินอะไรวะอันนี้อะไรเนี่ยอันตรายจากหิมะถล่มการพยากรณ์ต่อไป20วิเอาไหมเดี๋ยวลองไปทางนี้บ้าง
Hi.
เฮ้ย <laughs> ใครมานอนอยู่ตรงนี้วะ โอ้โหอันนั้นมันทางอ้อมนี่หว่าเดินอันนี้แป๊บเดียวเองเมื่อคืนเดินอย่างนานอ่ะมาเอาใหม่ ไป ฮุบ โอเคตามมา <laughs> ไอ้เหี้ย โอ้มึง
ただいま。
ฮะ มึงขึ้นมาไงวะ
Bye.
เอ้า ไปไหนของมันแล้ววะ อุ้ยมากันเต็มเลยมา มาตามมาตามมา ไปก่อนมึงไปก่อนดิไปก่อน <laughs> เฮ้ย อ๋อโอเคพลาดได้พลาดได้ สวย <laughs> อีหนูทำไมหนูตัวเล็กจังอ่ะ <laughs> อีหนูโอเคนะอ๋อโอเคโอเคปึ๊บ ไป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  โอ้เรามีชาวแคนาดาเรามีชาวประเทศอะไรวะน่ะ ขาวแดงประเทศอะไรวะทุกคน ฮึบ ฮึบ ยางหนูเรามาขึ้นใหม่ฮึบผิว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 เอ้า โอเค อุ๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่น่ากดกระโดดเลย โอเคมา เดี๋ยวรอตัวเล็กก่อน ตัวเล็ก ตัวเล็กขึ้นมา <laughs> ตัวเล็กตก ขึ้นมาหนู เร็วๆโอเคนั่นแหละขึ้นมาค่ะ1 2สวย สวย อีกทีนึงสวยเอ้ยโอเค เอ้า ไม่ใช่ตัวเล็กเหรอ ตัวเล็กกูเดทแล้ว <laughs> ตัวเล็กขึ้นเลือดขึ้นหลอดตอนนั้นป้าเพื่อน เอ้าไม่ใช่ อะไรอยู่วันนี้อ่ะตัวเล็กมันมาตอนไหนของมันวะเฮ้ยอันนี้คืออะไรวะทำไงวะ อุปกรณ์เหรอปีนเขาน้ำแข็ง ถอดเหรอ โอเค ไป ไปเลยไปเลย ไปเลย ไปเลย กลัวอะไรเนี่ยไปแล้วเดี๋ยวก็ถล่มลงมาตายห่ากันหมด Come on man we can do this man ผมตัวแทนคนอีสานขออนุญาต กระโดด1 2 3ฮึบสวย ฮึบ โอ้ยโอ้ย ไอตัวเล็ก <laughs> โอ้โห โอ้น้องมีแบบว่าอาจูปจูบด้วยอ่ะ <laughs> กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน ฮะมึงกินน้ำไงนะ <laughs> โอ้โหไหนๆก็กินน้ำแล้วก็นะฮะดื่มน้ำเปล่าเยอะๆด้วยนะครับทุกคนวันนี้ใครยังไม่ดื่มน้ำเปล่าดูคลิปผมอยู่หยิบน้ำขึ้นมากินพร้อมกันนะครับมา1 2 3ชนขอบคุณมากครับผม น้ำเปล่าดีต่อสุขภาพนะครับผมสปอนเซอร์เข้าได้นะฮะไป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 ตามมาเร็วๆตามมาดิตามมา ตามมา ได้ยินเปล่าวะน่ะเฮ้ยได้ยินเปล่า เฮ้ยพวกเราขึ้นมาสูงแล้วเฮ้ยหนาวนี่แหละที่เขาว่ายิ่งสูงยิ่งหนาว <laughs> Mountain Vinson ภูเขาที่สูงที่สุดในแอนตาร์กติกา Yes we are the top bro we are the top เอาขึ้นมาสูงแฮงเพื่อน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 ตามมาแล้วเพื่อน มึงตามมาเร็ว Northern Pass let's go man we're gonna go to the Northern Pass นะ จากใจตัวแทนคนอีสานวันนี้ผมมาปีนเขาแอนตาร์กติกา ถึงจะเอาธงชาติอเมริกันมาก็เหอะ แต่หัวใจยังเป็นอีสานอยู่นะฮะ หัวใจศรีสะเกษบันไดน้ำแข็งวะ ต้องกระโดดนะตัวนี้ โอ้โอ้โอ้โอเค ไปกันต่อ ยังไม่ถึง checkpoint เลยอ่ะ ห้ามตายนะเนี่ยทุกคน ห้ามตายนะ มึงจะกระโดดทำไมอันนี้มันไม่มีน้ำแข็ง วอร์มเหรอฮึบเฮ้ยเกือบไม่ถึงโคตรฟิวอ่ะ ไปทางไหนอ่ะ ไปทางนู้นเหรอ ไปดิ ไม่ใช่เหรอ อ๋ออันนี้มันล็อกโอเค มันชนนะ มันชน map โอเค โอเค รู้เรื่อง รู้เรื่อง พายุมาถึงแล้วระวัง โอ้โห ระวังนะเว้ยเพื่อน ให้กูไปก่อนเหรอ โอเค โอเค โอ้โอ้ฮึบฮึบเฮ้ย อะไรวะน่ะ เชือกเหรอวะเฮ้ย เราต้องปีนเชือกนะ ไม่ได้นะแบบนี้ โอ้โห อันตรายมากเลยนะเนี่ย ทางนี้ ทางนี้ ขวา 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 โอ้ย พายุหยุดพอดี โอ้ยเฮ้ยเอ้ย โอ้โห ดีนะ เอาไงเนี่ย หย่อนตัวลงไปว่ะ ได้ปะโอเค โอเค โอเค อุ้ย โอ้ย ไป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 ชิวๆวันนี้ชิวๆไม่ยากมาก ไม่ยากมากเฮ้ยพี่ทำไมมันสูงขนาดนั้นนะเฮ้ยทำไมมึงอยู่ตรงนั้นนะเพื่อน อ๋อ เราต้องลงไปเหรอ แล้วมืดอีก ไอ้ไฟเขียวๆนั้นศพเพื่อนมันอะเพราะมันหายไปคนนึง อุ้ยนั่นไง checkpoint อยู่ข้างล่าง ตรงนี้ดูจากระยะแล้ว เดินลงไปเลย โอเค อุ้ยฮึบ โอเคอ้าโอ้โอ้เออเออโอ้ กูตกทีเดียวกูตายเลยนะเนี่ย เดี๋ยวนะ ขอคิดก่อนนะ ลงไปตรงนี้ แล้วไปตรง ไอ้เขี้ยมแม่งเลือดจะพอดีเพราะว่าถ้าผมโดดลงตรงนี้เลยอะแล้วไม่ต้องไต่ไปนู่นแล้วค่อยๆมานี่ไง กลัวเลือดไม่พอว่ะ งั้น ค่อยๆแล้วกัน อุ้ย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 ทำไมขาเป็นอย่างนั้นน่ะ หย่อนเลยได้ไหมฟับ โอเคเอออุ้ยอุ้ยค่อยๆนะโทนี่ค่อยๆนะฮึบโอเค อันนี้เดินได้เลย ไป ไม่ได้ยาก ไม่ได้ยาก ไม่ยากเกิน ไม่ยากเกิน ฟึบ อันนี้ยังไงวะ หย่อนลงมาตรงนี้ แล้วก็ฟึบ โอเค จะถึงแล้ว จะถึงพื้นแล้ว อันนี้ลงได้เลย ไม่เจ็บ
モカちゃんが教えてくれたいろんな見た目になれるアプリなんだって。どれどれ？